มาแล้วขวัญขวัญอาบน้ำเอ้ยกินน้ำอยู่ น้องขวัญกินน้ำอยู่นะคะ กำลังมา <laughs> นู่นนนนอยู่ไกลๆให้น้ำอยู่ กำลังมาทำงานแล้ว <laughs> ขวัญน้องขวัญกับน้องฟ้าใสนะคะ วันหยุดนะคะแต่เลิกยาวเด็กๆก็จะมากันแล้ว รอรอรออาบน้ำเสร็จก่อน <laughs> ตัดกล้วยไว้ก่อนรอก่อน ตัดกล้วยให้ตัวเล็ก กล้วยไม่มีเหมือนกัน <laughs> กล้วยหมด เฉือนเฉือนกล้วยไว้รอเด็กๆก่อน <laughs> มาแล้วมาแล้วอาบน้ำกันยัง มายังมายัง <laughs> รอเด็กน้อย กินหญ้ากินหญ้าอยู่กินหญ้าอยู่ ขวานใส กำลังกินหญ้านะคะ มาแล้วเดี๋ยวก็มา <laughs> กำลังกินหญ้า เด็กน้อยเด็กน้อย <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ที่สี่ มิถุนายนนะคะ วันหยุดยาวเนาะสามวันวันเด็กๆเอามาตักบาตรกันที่วัดนี่แหละ ตักบาตรวันหยุดนะคะตะเลิก วันพระวัน เฉลิม พระราชินี มาแล้วมาแล้วน้องขวัญ ดิบ
กล้วยสุกมีแค่นี้บอก
กินได้ดิบๆก็กินได้
บอก
เออดิบก็กินได้เครือน้อยๆเครือน่ารัก <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> เลือกก่อนพี่เลือก ตัวเล็ก เออตัวหน้าน้องขวัญน้องฟ้าใส ใช่ พี่จะให้ไหม <laughs> ไม่ได้ <laughs> เลย
สามสิบบาท เดี๋ยวให้ให้พี่หวีหนึ่ง
อ่ะ
ให้พี่หวีหนึ่ง
เอ๊ะอันนี้ มาแล้วค่ะ
อันนี้ นี่คือ น้องขวัญจ๋าน้องขวัญไม่ทันแล้ว อยู่ตรงไหนกล้องอยู่ตรงไหน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
มีอีกมีอีกมีอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ยกเลยนั่นแหละ
น้องขวัญนี่คือน้องขวัญนะคะ โอ้โห
ขัน
เป็นเป็นเครือเลยอ่ะอันนี้น้องอะไรคะ
อันนู้นน้องฟ้าใส ระวัง
หนูหนูชื่อน้องอะไรนะลูก
ฟ้าใส ฟ้าใส
ฟ้าใส
ส่งให้เลยส่งให้ละทั้ง
โอ้โหมันมันดิบใช่ไหมคะหนูทำไมไม่อยากกิน
ได้แล้ว คนสวยน้องขวัญน้องฟ้าใส เดี๋ยวเขาเก็บเอง
อ่ะคนสวย อ่ะคนสวยจ๋าโอ้โหดิบไป
ยังไงคะ อร่อยไหม
หนูแบ่งแบ่งแบ่งน้องขวัญเนาะ
ไม่ให้อะระวังระวังห่วง
รีบเกี่ยวเอาเลย
ระวังห่วง
กินไปค่ะ
คนสวยนะคะเด็กๆมาแต่เช้า
แบ่งน้องขวัญนิดหนึ่งได้ไหม แบ่งน้องขวัญนิดหนึ่งได้ไหมคะ
<laughs> ไม่แล้ว
ไม่ให้ใช่ไหม
แหมเด็กน้อย
น้องขวัญกินเร็ว
คนสวยคนสวย
น้องฟ้าใสกินช้า บอกแบ่งนิดหนึ่งก็ไม่ยอม
ใช่เดี๋ยวน้องขวัญแย่งน้องไป <laughs> คาที่ปากอะอยู่ที่งวงอะ <laughs> เลือกเลยครับลูกสิบห้าบาท <laughs> ทาน้ำหอม เฮ้
น้องเห็นแต่น้องไม่แบ่ง
พอดีกินเลยพี่เนื้อพอดีกิน
ไม่ได้หยุดจ้ะ นี่ตัว
มันไม่ยังไม่ได้แข็งนะกินเนื้อกินน้ำได้ ไม่ได้ไม่ได้ใส่มาก
ไม่ธรรมดาค่ะ
มีมีเนื้ออยู่
คือเอาเป็นเครือเลยค่ะ
ไม่ได้แก่ลูกลูกมันน้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วฮะ
กี่ขวบ กี่ขวบแล้วคะ อ๋อสิบเอ็ดแล้วแล้วฟ้าใสล่ะคะ
น้ำหอม ตัดเมื่อวาน
สิบสี่กับสิบเอ็ด
<laughs> ค่ะ
สาวสวยแห่งเทคโน
ใช่กินได้กินได้เนื้อ น้ำทั้งน้ำทั้งเนื้อพอดีหนูไม่ได้ปอกไงบอกไม่ไม่ค่อยเป็น
สวยมากค่ะ เอาหมดแล้วลูกเนี่ยเห็นไหมไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
บายบา
ขอบคุณนะคะ
ย
ไปไปสวยๆเดี๋ยวค่อยมาใหม่
จ้าจ้า จ้า
<laughs> อาบน้ำเย็นสบาย ไปไหนไปเที่ยวกันนะอ๋อไซโค้ง <laughs> กลับรถ
เดินทางต่อ
รถแมคโครกลับรถ
เรือ
<laughs> ไปแล้วไปทำงานต่อ
อ้าว อ๋อ
ไปกินหญ้าต่อ เออ
เมื่อไรชุด
ค่ะเดี๋ยวนะ แล้วไปทำงานกันแล้วเด็กน้อยโอเคค่ะเช้านี้ กับน้องขวัญน้องฟ้าใสนะคะ สวัสดีค่ะ ตลาดน้ำราชมงคลสุรินทร์จ้า